คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ คนที่คิดร้ายคุณตอนนี้ กรรมเก่ากำลังตามเล่นงานเขาสาหัสสากรรจ์มาก คนที่เคยทำร้ายคุณ คนที่คิดร้ายคุณตอนนี้เขากำลังถูกกรรมเก่าตามสนองอยู่ เรามาดูกันนะคะ มีหนี้สินค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ ชอบแต่งเรื่องใส่ร้ายคุณ เขากำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่ เป็นคนที่แบบใครๆก็มองว่าเขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นคนที่แบบชอบไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม ชอบไปไหว้เทพ เนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยกำลังตกต่ำกำลังจมดิ่น ดวงเขาตกหนักมาก เขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นตุ๊ด เป็นเกย์ เป็นกระเทย อาจจะเป็นกระเทย เป็นเกย์ เป็นกระเทย เป็นเกย์ เป็นกระเทย เป็นทอม เป็นเกย์ พวกเนี้ย คนคนนี้นะ มีใบปริญญาค่ะ เป็นกระเทยที่เรียนจบปริญญาค่ะ ลับหลังคุณน่ะ เขาชอบเอาคุณไปนินทา เพราะว่าเขาอิจฉานะ ที่คุณน่ะมีความแตกต่าง อุ๊ย ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับภัยธรรมชาติอยู่อ่ะ คนคนนี้กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้นี่เลยอ่ะ น้ำท่วมบ้าน แผ่นดินไหว เขามีปัญหานะ เนี่ย คอนโดที่เขาอยู่เนี่ย มันแผ่นดินไหวแล้วมันพังอ่ะ เขากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับคอนโดแล้วก็บ้าน ตอนนี้เขากำลังเป็นตัวตลกในสายตาของใครหลายๆคน เพราะเขาทำให้คุณเป็นตัวตลก ตัวเขาเองก็เลยกลายเป็นตัวตลกไปเลย เขาอยากจะคืนดีอ่ะคุณนะ อยากจะมาหาที่บ้าน อยากจะมอบของขวัญให้ คนคนนี้เป็นคนไม่ดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยปกป้องคุ้มครองเขาเนี่ย ถอย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่เอาคนคนนี้ เขาจะทำให้ชีวิตคุณพังนะ เนี่ย เกมโอเวอร์อ่ะ พัง คนคนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่อง ความรัก เขาเป็นคนที่พูดเก่งนะ แต่คุณนะไม่ควรพูดกับเขา คนคนนี้พูดเก่ง แต่คุณนะไม่ควรจะพูดกับเขา เนี่ย stop เนี่ย ไม่หยุด หยุด หยุดพูด แล้วก็หยุดที่จะคุย หยุดพูด หยุดคุย หยุดที่จะไปเจอ คนคนนี้เขาต้องการที่จะเอาชนะใจคุณ อยากจะมาประจบให้คุณศิโรราบ คนคนนี้เป็นคนชอบดูดวงมาก คุณมีดีหลายอย่างอ่ะเขาก็เลยแบบอยากจะกลับเข้ามาเพราะว่า เขาไม่มีตังค์ ถ้าคุณมีเงินน่ะเขาก็อยากจะคบด้วยถ้าคุณไม่มีเงินเขาก็ไม่อยากจะคบด้วย บุคคลผู้นี้ หรือคุณน่ะอาจจะเป็นตัวคุณน่ะที่ว่าอยู่ต่างประเทศ อาจจะเป็นตัวคุณน่ะที่กำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในต่างประเทศ คุณกำลังอยู่ในเมืองนอกคุณกำลังอยู่ในต่างประเทศ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเด่นดัง คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงคุณมีเงินไปเที่ยวเมืองนอก คนคนนี้ชอบแอบดูคุณอยู่บ่อยๆ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีเงิน คนคนนี้ก็เลยแบบอยากจะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า อยากจะคืนดีด้วยอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ทั้งๆที่จริงๆคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว เพราะคุณมองว่าอะไรที่มันผ่านมาแล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอะไรที่มันจบไปแล้วก็คือดี อะไรที่มันจบไปแล้วก็คือมันให้มันจบไปเรื่องไม่ดีที่มันผ่านมามันก็มีทั้งประสบการณ์ชีวิตและเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยตาสว่าง คุณไม่อยากจะเสียเวลากับคนแบบนี้ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยเป็นคนที่เคยมาจีบคุณแล้วคุณไม่เล่นด้วย คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมาจีบคุณน่ะเหมือนกับคนคนนี้อยากจะได้คุณน่ะแต่คุณไม่เล่นด้วยอ่ะคุณอยากจะหาเงินแล้วคุณก็เดินหนีไปอ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เคยมารักมาชอบคุณแล้วคุณไม่เล่นด้วยคุณเลือกที่จะทอดทิ้งเดินหนีไปเหมือนเขาอ่ะยังรอคอยอยู่ เป็นคนที่เคยมาจีบคุณน่ะแต่คุณไม่เล่นด้วย แต่คนคนนี้เขาก็มีคนอื่นไปแล้วนะ เหมือนกับว่าเขาอ่ะยังชอบคุณอยู่ คนคนนี้ยังชอบคุณอยู่ยังอยากจะคืนดีด้วย ยังรักยังชอบยังสนใจคุณอยู่อยากจะคืนดีด้วยแต่ตัวเขาเองก็มีครอบครัวแล้ว คนคนนี้กำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน เขาเป็นคนที่มีการศึกษาดีมากเลยนะอาจจะจบระดับปริญญาโท แต่ทุกวันเนี่ยเหมือนคุณกับเขาเนี่ยกลายเป็นเกียรติขี้หน้ากัน เหมือนเขาจะคิดไปเองว่าเขาเป็นคนที่ อบอุ่น เขาจะคิดไปเองว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ ใครๆก็อยากจะอยู่กับเขา เขาคิดไปเองว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่น ใครๆก็อยากจะอยู่กับเขา ซึ่งเขาคิดไปเองนั่นเอง เขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็น อบอุ่นอะ จริงๆเขาไม่ได้อบอุ่นเขาฮอต คนคนนี้ไม่ได้อบอุ่นอะ มันร้อน คุณอยู่แล้วร้อนรนอะ เนี่ย คนที่มาชอบคุณนะ มันจะมีเนี่ยมหาเศรษฐีคนร่ำคนรวย นักจิตวิทยาหมอดู เฒ่าหัวงู คนที่มาชอบคุณน่ะมันจะมีไอเนี่ยเฒ่าหัวงู วัวแก่กินหญ้าอ่อน หมอดูนักจิตวิทยาพ่อค้าแม่ค้า ใบเนี้ยจะเป็นหลายอาชีพอ่ะเป็นหมอดูเป็นนักจิตวิทยาคนให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคนที่ทำงานในมูลนิธิเป็นหนึ่งนักจิตวิทยาคนที่ให้ความช่วยเหลือ คนที่ทำงานในมูลนิธิ หมอดูนักจิตวิทยา ผู้ให้คำปรึกษาคนที่กำลังเดือดร้อนคนที่ทำงานบริการพ่อค้าแม่ค้า เป็นหมอดูได้อันนี้จะเป็นพวกนักธุรกิจคนมีบ้านมีรถมีธุรกิจอันนี้หมายถึงคนแก่ที่อยากได้เมียเด็กผู้หญิงแก่ที่อยากได้ผัวเด็กหรือเฒ่าหัวงูที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อนไม่สบายใจ ทุกข์ใจวุ่นวายใจ แล้วไอ้คนนี้เนี่ยนะ มันเป็นคนที่ ติดเล่นพนันเป็นผีพนัน ส่วนคนที่เป็นหมอดูคนนี้เป็นคนที่ เนี่ยเห็นไหมเอาเงินอะไปใช้หนี้ ไอเนี่ยเป็นผีพนันคนนี้ไม่มีตังค์ คนเนี้ยเป็นคนรวย แต่เหมือนเขาจะขี่ม้าหนีคุณไปแล้วอะ คนเนี้ยเป็นผีพนันคนเนี้ยคนที่เป็นเฒ่าหัวงูเนี่ยเป็นผีพนันไอคนที่เป็นหมอดูเป็นนักจิตวิทยาหรือคนที่ทำงานในมูลนิธิทำงานในร่วมทำงานในมูลนิธิเนี่ยมีหนี้สินเยอะส่วนคนที่รวยๆเนี่ยเหมือนเขาจะขี่ม้าหนีไปเลย คนเนี้ยรวยจริงๆเขามีคนเนี้ยมีบ้านในต่างจังหวัด ส่วนคนเนี้ยอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคุณก็ได้ คนเนี้ยโอ้ชัดเลย กำลังแก่ ป่วย เป็นผีพนันที่ ป่วยด้วยแก่ด้วย เป็นคนอันตราย เป็นคนน่ากลัวเป็นคนอันตรายนะคนเนี้ย ตัวมันอะทะเลาะกับเมียทุกวันเลย คนคนนี้เป็นเพื่อนเก่าคุณ ไพ่ใบนี้คือคิดถึงคุณ คนคนนี้ เป็นมหาเศรษฐี หรือเป็นเศรษฐีนีก็ได้ มีชื่อเสียง เนี่ย victory hope ทะเลาะกัน คนคนนี้คาดหวังว่าจะได้เจอคุณอีกคนคนนี้เขากำลังดวงขึ้นดวงดีมีชัยชนะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจและหน้าที่การงานมั่นคง เขาก็ยังคิดอยู่นะว่า คุณน่ะจะมาหลอกเขาหรือเปล่า เขากลัวนะว่าคุณน่ะจะมาหลอกเขา ส่วนคนเนี้ย คนที่เป็นหมอดูเป็นนักจิตวิทยา เป็นคนทำงานในมูลนิธิพ่อค้าแม่ค้าหมอดูนักจิตวิทยาคนทำงานในมูลนิธิ เขาอยากจะมาหาคุณ ส่วนไอ้เฒ่าหัวงูเนี่ย ก็อยากจะเจอคุณ อยากจะจีบ ไอ้เฒ่าหัวงูเนี่ยอยากจะตามตื้อตามจีบ ส่วนคนเนี้ยอยากจะมาหาส่วนคนเนี้ยเขากลัวว่าคุณน่ะจะมาหลอกลวงเขา บุคคลผู้นี้เป็นคนที่ หน้าตาดีด้วยนะรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนหน้าตาหล่อ เป็นคนที่เคยได้รับเนี่ยรางวัล เป็นคนคนนี้หน้าตาหล่อแล้วก็เคยได้ถ้วยรางวัล ได้รางวัล ส่วนคนนี้เป็นคนที่ว่าคุณอะเลิกคบไปแล้ว เลิกคบไปแล้ว แต่ว่า เขาอยากจะคืนดีกับคุณ ส่วนไอ้เฒ่าหัวงูเนี่ยมันก็จ้องจะเล่นงานคุณนั่นแหละมันตอนนี้มันโกรธคุณมากเลยนะเนี่ยไพ่ Anger เนี่ยมันโกรธคุณมากเลยนะ เพราะว่า คุณอะสวยมากเขาอยากได้ มันโกรธคุณมากเพราะว่าคุณอะสวยขึ้น คุณดูมีเสน่ห์ คุณสวยอันเนี้ยสาวงามอันเนี้ยคือเจ้าชู้ยักษ์ ผู้ชายคนนี้เป็นเฒ่าหัวงูเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนเจ้าชู้ยักษ์มีเมียอยู่แล้วแต่ก็ไม่รู้จักพอโลภมากเป็นคนที่มีกิเลสตัณหาราคะในใจเยอะและสิ่งนี้มันจะทำให้เขาเนี่ยเป็นบ้าอยากจะรวยทางลัดอยากจะได้เมียสวยคนคนนี้ป่วยทางกายแล้วก็ป่วยทางใจเป็นผีพนันทะเลาะกับเมียอยากจะมีเมียน้อยรวยๆเป็นคนที่ไม่เจียม body ไม่เจียมตัวเองตัวเองป่วยจะตายอยู่แล้วเนี่ยตัวเองป่วยจะตายอยู่แล้วเนี่ยแถมเป็นผีพนันไม่มีตังค์อีกเป็นคนฐานะยากจนเป็นผีพนันแต่ก็อยากจะได้เมียรวยเมียสวยเป็นคนไม่เจียม body เป็นอีกาอยากจะกินเนื้อหงส์ประมาณนี้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ